อาเมกเอ้ย มึงไปไหนนะได้เวลาเปิดล้างแล้วอ่ะ อาเมก เออลืมไปไหนวะ เนี่ยนะไม่หยิบเอาเองพ่อตะกุงกูไม่เคยก้มหัวให้ใคร ไปไหนวะมา
ไปขี้
ฮะ ไปไหนมา
ไปห้องน้ำ
ไม่ต้องผีเข้าสิ
มันเหนื่อย
เหนื่อยหรือสั่น
สั่น
อาหมึกเป็นไงเมื่อคืนได้เท่าไหร่เช็คบิงออกมา เปิดไมค์ด้วย
ตัวหนึ่งก็
ไล่เท่าไหร่
สามพันกว่า
สามพันกว่า
ฮะ
แขกตั้งสิบกว่าโต๊ะไล่สามพันกว่า
ไม่รู้มันหล่นหายไปไหนหมดเลย
กูอ่ะมึงนี่ต้องยักยอกเงินวัวเนี่ยเข้ากระเป๋าแน่นอน
เปล่าไม่มี
ไปติดนักร้องหรือเปล่า
ไม่ติดครับ
แล้วติดเด็กเสริมไหม
ไม่ติด
มึงจำไว้นะเงินยักยอกไปนะมันไม่เจริญหรอกเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
อยากได้อะไรบอกเฮียสิเฮียให้มก
ครับผม
ได้ไปส่งไปให้พ่อแม่ไม่ใช่เล่งแต่ป๊อกเด้งเข้าใจไหม นักร้องมึงก็อย่าไปติดมากติดคนละพังสองพังพอ ติดเป็นหมื่นเดี๋ยวมันไม่เข้าบ้านอีก แวะตามแฝบบ้างเพื่องเล่งป๊อกเด้ง อยากไล่อะไรขากเหลืออะไรบอกเฮีย แล้วอาลำลำอะใครอะที่มาสมัครใหม่อะ ชื่ออะไร
ยศครับยศ
อายศเหรอ มังอยู่ไหม อายศ อ้าว อ้าวไอ้ของนี่ใครอ่ะ ผมผมผมมังพันกันนี่หว่า
เออผมไม่ใช่ชื่อยศครับ
เราเลือกเป็นใคร
ผมชื่อยอครับ
ย้อนไหน
คือยอแล้วหยุดครับ ผมตกงานช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีตั้งแต่ ไอ เอ็ม เอฟ มายึดเนี่ย
มันเกี่ยวอะไร ไอ เอฟ
ตกงานเศรษฐกิจไม่ดีทำอะไรก็ไม่ค่อยขึ้น ช่วงนี้เศรษฐกิจแย่ ผมตกงานมาสามประมาณสี่ห้าเดือนแล้วครับ
ว้าย สามสี่ห้าเดือนที่ไหนเราสองสามวันก็ไม่มีแดกเลี้ยว
ครับนึกสภาพ
หรือเป็นของไทยหรือเป็นของไทยหรือเปล่า
ก็คนคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะผิวพรรณผ่องใสขาวสะอาดเห็นไหมครับ
แหมนึกว่าลูกครึ่ง
ครึ่งไหนครับ
ลูกครึ่งเดนมาร์ก
อ๋อเดนมาร์กประเทศเดนมาร์กใช่ไหม
ไม่พ่อเหลือเดนแม่ขึ้นมากอะ
เดี๋ยวนี้เลิกแล้ว
เลิกครึ่งแล้วเหรอ
ครับเนี่ยผมก็เดินหาสมัครงานเดินทั่วท่องท่องจนมาถึงที่ร้านของ ของอาเซียว
อาเซีย
เออร้านอาเซียเนี่ยเนี่ยตะกี้เดินเข้าไปเข้าน้ำยังเจอกระเป๋าตังค์ของใครก็ไม่รู้เดี๋ยวช่วยมารับได้เลยที่ร้านเฮียแล้วกัน
ไหน แม่จริงๆเลย
ครับครับเจอของจริงฮะ
ดีเก็บกระเป๋าตังค์ได้นะ
อ่าอ่าเดี๋ยวมารับ
ต้องคืนเจ้าของเขา
ครับ
อ๋อไม่มีตังค์สงสัยไม่ใช่ของกูอะ
อ่า เสียคนซื่อดีเนี่ยค้นตังก่อน
ซื้อสิ ถ้าไม่มีตังค์นะของคนอื่นถ้ามีตังค์ของวะ
อ๋อ อ่าเดี๋ยวมารับแล้วกันนะผมเจอข้างร้านเฮียตะเกีย
อะไร
ครับ
ถามจริงๆเก็บได้ในห้องน้ำ
เก็บได้ที่ห้องน้ำตะกี้
อ่ากระเป๋าขายสีฟ้าเป็นสุภาพสตรีนะครับมีเงินอยู่สิบเหลืองครับ
คนของเขาแล้วเหรอเสีย
ไม่กูมองเห็น
อ๋อ
เชิญครับมีรูปเป็นนักเรียนด้วยนะครับมารับได้นะฮะบัตรประชาชนอยู่ครบรับรองว่าเงินไม่หายหรือ
ครับ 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 ครับก็เสียเปิดร้านอะไรเนี่ยอิอิเละเคขะใช่ไหม
อิเลเคขาไหนละอามัวอาตีหรือเห็นไหมว่าลางว่าเนี่ย มีของแปลกๆยุคปรับปรุงใหม่
อะไร
เอาใจลูกค้าหรือทายซิว่านี่อะไร
อ๋ออันนี้ ผมรู้อันนี้คือกล่องใส่ลูกแมว
มีไม่ใช่พวกอนุรักษ์สัตว์ นี่นะเป็นตู้เพลง
อ๋อนี่ตู้เพลง
ฮะ
เออแล้วร้านเฮียขาดคนงานบ้างไหมผมตกงานมาตั้งหลายเดือนคิดดูผมไปสมัครเป็นนายกเขาบอกยังไม่รับเพราะยังไม่ยุบสภา เออผมไปสมัครเป็นรัฐมนตรีคมนาคมก็บอกไม่ได้คนเก่ายังไม่ลาออก
ส
ดู
สมัครเป็นอันนั้นไหม
ใคร
อะไรนะเสียงที่ว่าก้องๆพวกเร็วๆใครอ่ะ
อ๋อ สมัครสุนทรเวช
อ๋อมึงไล่สมัครไหม
เออผมก็ไปสมัครเขาบอกว่าประชากรไทยยังไม่รับ
มึงนี่นักการเมืองนี่วะ
ผมก็เลยนั่งคิดว่าถ้าตกงานหางานไม่ได้จริงผมกะว่าตั้งพรรคพรรคใหม่อีกสักพรรคหนึ่งเลยตั้งเองเลย
พรรคอะไร
จะได้แข่งกันเพราะเขามีอะไรมีสิบสองพรรคงูเห่าอะไรใช่ไหม
อ่า
ผมกะว่าถ้าผมตั้งปั๊บหาเสียงเลยดังแน่เลย
หาแบบไหน
พรรคพังพร
ไอ้เหี้ยไอ้งูเห่ากับพังพองกักกันไตหา
อ้าวก็จะได้เป็นพวกเดียวกันได้ไง
เอาอย่างนี้นะถ้าเลือกอยากทำงานก็ว่านะ เลื่อนไหนลองพูดเสียงอาอาป๋าสมัครสิ
เสียงสมัครสุนทรเวชเนี่ยนะ
อ่า
ถ้าถ้าผมพูดได้รับนะ
รับเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ
เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วเอาอีก
กับผมก็มีนโยบายอยู่แล้วถ้ากับผมได้เป็นรัฐมนตรีคมนาคมเราจะต้องทำให้รถติดมากกว่าเก่า
รถไม่ติดสิท่าน
เออรถจะไม่ติดถนนก็จะดีรับรองว่าไม่มีการปะผุพอทุกวันนี้ถนนปะผุรถวิ่งไปวิ่งมาเรียกว่าวิ่งกันจากรถที่วิ่งเรียบเรียบวิ่งไปกระโดดไปรถเบนซ์พอวิ่งไปสองเดือนกลายเป็นรถ บี เอ็ม
อืม
พอวิ่งไปหน่อยกลายเป็นรถสีตองวิ่งไปวิ่งมากลายเป็นรถกระบะทุกคันเลย
นั่น ทำไมอย่างนั้นครับ
เพราะว่าถนนมันปะผุมาก
โอ้โหใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออได้ไหมได้ไหม เออใกล้ที่จะได้เป็นสส
ใกล้จะติดคุกแล้ว ความสามารถคุณดี
ผมพูดได้
ตัวคนเดียวมีแขนสองแขนเหมือนกันแต่ความสามารถขนาดผมฟูเนี่ยยังไม่พอนะ
ทำไม
มีขี้ตาด้วย
เออโอ้โหเก๋ไหม
เก่ง ชอบ
<laughs> ผมมากับหลานผมเอาหลานมาด้วยเนี่ยหลานก็ตกงานนอนอยู่กับผมเนี่ย
เนี่ยไอ้อย่างนี้แหละเวลามาสมัครงานอย่าเอาหลานมาสิ
ไม่หลานก็ตกงานด้วยเนี่ยผมโอกาสถ้าถ้าเสียรับนะให้ผมทำอะไรก็เอาให้ผมกรอกน้ำใส่ขวดก็ได้
ทำได้ทุกอย่าง
ได้
หลานหรือโตยัง
ก็โตแล้วอายุก็ไม่เท่าไรหรอกเนี่ยประมาณเนี้ยตัวแค่เนี้ย
ไม่เป็นไรล้างอ้วนนะใจบุญ
จริงอะ
อ่า
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้หนูเอ้ย
ช่วยเหลือคงตกงานวะ
ช่วยรับหน่อยนะ
บอกเลย
สวัสดีครับเฮีย
อ่าแล้วนี่หลานหรือจุ๋มจิ๋มเนี่ย
อ๋อ หลานครับหนูเป็นหลาน
หนูเป็นเด็กเหรอ
ครับผมก็คงจะเป็นคนแก่เหมือนอย่างเงี้ย
โอ้ ไม่นึกว่าเด็กนึกว่าคงแก่เห็นใส่เหลืองเช้าเช้าอย่าไปยึงแถวหน้าบ้านอ้วนนะ
ทำไมล่ะครับ
เดี๋ยวเมียอ้วนใส่บาตรผิด นึกว่าพระ
ไม่ใช่เนนครับ
พระ นี่หนูตกงานเหรอ
อ่าครับผม
ไปหาหมอยัง
ทำไมอะครับ
อ้าวเดี๋ยวมันถลอกอ่ะ
คือว่าไม่ได้ตกตึกครับ
ไม่ไม่ได้ตกตึก
อาแปะ ครับผมไม่ได้ตกตึกครับอาแปะ
หนูอยากอยากทำงานเหรอ
คือ หนูอยากทำงานแต่ว่าหนูทำงานหนักไม่ได้ต้องทำงานเบาๆครับ
ใช่เด็กเดี๋ยวนี้ให้ทำงานหนักจริงแรงเด็กไม่ได้
ครับเสียสงสารรับหลานเถอะหลาน
มีไหมครับแบบว่าแบกนุ่นอะไรอย่างเงี้ย
แบกนุ่นเนี่ยมันจะหนักไปมั้งเฮียว่าเอาแบกสำลีดีกว่านะ
อ่าครับผม
สำลีเปียกน้ำสามกระสอบ
ครับผมฮะ เปียกน้ำด้วยเหรออาแปะ
ครับ
เสีย
แบกขึ้นไว้บนดาดฟ้าครับ
นี่อาแปะให้หนูหนูมีพี่ชายหนูอีกคนหนึ่ง
มีพี่ชาย
ครับแต่พี่ชายหนูมีความสามารถ
ความสามารถ
ทำอะไรก็ได้พี่ชายหนูแข็งแรง
มีพี่ชายอีกเหรอ
ครับ
สมัครงานทีสามคน
เอาเถอะเสียน่าสงสารแล้วเด็กคนนี้ ที่ตกงานตกเพราะมาอยู่กับผมแต่ถ้าตำพังตัวคนเดียวเนี่ยเฮงตลอดไปอยู่กับใครตายทุกคน
เออ เออคือว่า
เชื่อไหมจริง
กูให้มึงเป็นเจ้าของร้านเลย
สมัย ไม่จริงๆเสียนี่ผมจะเล่าให้ฟังดวงเฮงนะสมัยก่อนผมเล่นดนตรีผมอยู่วงละพินภูไทย
เป็นไง
ตอนนั้นเขายังเล็กๆแบเบา
ฮะ
เอาไปอยู่ด้วย
เป็นไงครับ
สามวัน
สามวัง
ละพินภูไทยตาย ผมก็เลยไม่รู้ทำไงก็ย้ายมาอยู่กับวงพุ่มพวงดวงจันทร์
พุ่มพวงเป็นไงพุ่มพวง
เขาก็หัดเดินเตาะแตะเตาะแตะหลังเวทีกำลังว่าโตมาจะให้เป็นนักร้อง
ครับ
อ่ะ
อยู่ได้สองเดือนพุ่มพวงตายอีกแล้ว
ไอ้หยาแบบเบาเดินต้อแต้ตายสอง
ดวงแข็งครับดวงแข็งแล้ว
หนูหนูมีความสามารถพิเศษครับอยู่กับใครและใครก็ตายครับ
เออต้อแต้ต้อแต้ตายแล้วนอกจากนั้นอยู่กับใคร
เออ ล่าสุดเลยบอกอยากอยากจะเป็นศิลปินเป็นตลกเป็นนักร้อง
อ่ะ
นู่นไปนอนรออยู่วัดหลวงปู่พิมพา
เป็นไงครับ
ไปอยู่ได้สองเดือนนอนรออยู่ที่นั่น
เป็นไงเป็นไง
หลวงปู่มรณภาพดู
อุ้ยมังไปนอนเฉยๆนี่ถ้ากูรับมังเดินได้วิ่งได้กูมาชิบหายทั้งโคกแล้ววะ
ให้ให้ให้หนูเดี๋ยวเดี๋ยวดูพี่ชายหนูดีกว่า
อ๋อมีพี่ชายตกงานด้วย
ครับผม
ไม่เป็นไงเรียกออกมาเดี๋ยว
เออ
พี่พี่
เฮียรับ
เนี่ยครับพี่ชายหนู
ว้าหน่วยกลางดีว่ะ
ฮะ
เออนี่หลานคนโตตอนนั้นก็เรียกว่าแม่ก็เป็นแม่เขาเป็นญาติญาติกับผม
อ๋อ
ตอนนั้นเกิดที่ทางเอ่อทางภาคใต้
เป็นไงครับ
เออแต่เตียงมันเต็มเขาเลยส่งไปโตอยู่ไต้หวัน
อ๋อพี่น้องกัน
อ่า
ทำไมผิวไม่เหมือนกันครับ
ก็พอดีผมอยู่ใกล้ทะเลฮะทะเลทะเล
อ๋อนี่พุกไต้หวันได้ด้วยเหรอ
ก็ได้หลายคำ
หวังชิงจ่าจ่าเชื่อจ่า
ไว้ชอบกับปารัแคโนเรส
อ่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยตกงานมานานแล้วเขาอยากจะหางานทำมากๆเลย
ว่าว่า อ๋อไอ้ชัวนี่นะ
อ่าหวาชี่ชาชีชาชาชาชี
สาวผู้วิอาชุคุมาฮะ
อ่าอ่าอ่าเขาเขาบอกว่าถ้าได้งานทำเนี่ยมาอยู่กับอาแปะเนี่ยจะเป็นพระคุณกับเขาอย่างสูงเลย
ว่าไงครับ โอ้โหไอ้ชั่วชานี่นะ
อ่า
จำไว้
หวังชี่ชาชีใช่ใช่
โซปีชีของคนนักไทย
อ๋อเขาบอกว่าเขาขอบคุณมาก
มันเหมือนเอ้ยทำไมมัน จึงส่งตีนสู้สะสู้สะอะไร
เขาบอกเขาขอบคุณมากที่อาแปะจะรับเขาไว้
อ๋อไม่เป็นไรส่งตีนสู้สะสู้สะ
เออ เออแต่ทั้งสองคนนี้เขาร้องเพลงเก่งนะตอนนี้
อ่ามีความสามารถร้องเพลงได้
ร้องเพลงได้ทุกคน
ครับผม
หนูร้องเพลงได้
หนูจะเอาเพลงอะไรบอกมาเลย
ลูกทุ่งลูกกรุงสตริงหมอลำ
โอ้โห
ได้หมด
ได้หมด
งั้นเอาลูกทุ่งก่อน
ใครครับ
ยิ่งยงยอดบัวงาม
อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วงพอเจอเธอรักเธอสุดๆสวงรักสุดห่วงเธอลวงให้ช้ำใจ
ความสามารถดีแต่เฮียยังงงว่ามันอะไรครับเนี่ย
ครับ อ่ะ
นี่อะไรครับ
อันนี้คือเป็นสไตล์
สไตล์ของยิ่งยง
อ่ะ
อ๋อพอเข้าใจสไตล์แล้วอันนี้แหละครับ
ไอ้นี่บีบสิวเซียนนะ สิวเซียนเยอะ
ยิ่งยง ยิ่งลงก็เหมืองท่าทางก็เหมือง
ได้หลายสตังค์
สตริงได้ไหม
ได้
เอาวงของใคร
อ่ะอยากฟังวงอะไรมีปีเตอร์วง
วง
เอาดังดัง
อะไรเยอะ
เอาดังๆเลยนะ
อ่ะหรือว่าจะเอาปีเตอร์
เอาเอาเอาปินโต
ปีเตอร์ไม่ใช่ปินโต
เอาเอาเอาปีเตอร์
ปีเตอร์นะ
ฮะ
ยังไงก็ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยนะครับมันทนไม่ไหวเห็นเธอต้องเดือดร้อนยังไงก็ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยนะครับเพราะคุณมันร้ายช่วยไปให้พ้นก่อน ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยครับถอยหน่อยถอยหน่อยถอย ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยครับถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
อ่า โอ้โอ้
โอ้โหเต้นอะไรก็เหมือนร้องอะไรก็เพลง
ครับ
เป็นไงเป็นไงแล้วเวลาท่าเต้นเป็นไงเสียเห็นไหมเต้นไหมน่ารักไหมหลานผมเต้นอย่างนี้เลยไหมถ้าอยู่ใกล้ขวดประกาศประกาศงับทันที
โอ้โหน่ารัก น่ารัก
เออน่ารักไหม
ไม่ใช่ลุงน้ำ
หลานลือเต้นน่ารัก
น่ารัก
ไหนลือลองเต้นเหมือนหลานลือสิ
โอ้โหถ้าผมเต้นเนี่ยสู้หลานไม่ได้เพราะผมไม่มีพุง
ไม่แน่อาจจะดูแปลก
ถ้าไอ้หน่อยอ่ะร้องร้องหน่อยหนูร้อง
อ่าถอย
ยังไงก็ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยนะครับมันทนไม่ไหวเห็นเธอนี่อ่าพอแล้ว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 
นี่หลาน
ว่า
หลานลือเต้นน่ารักแต่ลือเต้นนะเหมือนตั๊กแตนตำข้าวอ่ะ
ความสามารถ หนูกับพี่ชายนี่สุดๆเลยร้องเพลงคู่